สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่ธรรมพาเบาได้คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาชม บรรยากาศรีวิวทางเข้าบ้านชอช้างมิวสิกครับเมื่อวานนี้ผมพาเข้าทางนี้ครับ นี่นี่นี่ นี่ ซอยหน่อยนะ มื้อนี้เดี๋ยวพาเข้าทางไหม ไปหาซื้อน้ำแข็งไปกินน้ำบานกัน เข้าทางใหม่นี่มาจาก ฝั่งสีคิ้วนะครับ มาจากบ้านค่ายมาจาก จตุรัสนะครับ ถ้ามาจากชัยภูมิก็ ไปกลับรถอยู่หมองสะพานกลับรถมา มาเข้า มาเข้าตรงไปหมู่บ้านเพิ่นครับ ไปหมู่บ้านเพิ่นนี่อยู่ตรงข้ามสอขยะทองนะครับ นี่ สอขยะทองนะครับนี่ นี่คือสอขยะทองนี่คือป้ายบ้านครับ คราวนี้ ไปไป ยาวไปยาวไปพี่น้อง ทางนี้ รถสิบสองล้อที่สัญจรเขาออกทางนี้ครับ เพราะว่า ถนนมันกว้างกว่ากันเนาะทั้งพุ่นมันแคบครับ เขายากออกยากทั้งพุ่นนะ ยากได้ละลำบากได้ละทั้งสิบสองล้อ บ้าน บ้านนี่ที่ใหญ่กันอยู่เนาะใหญ่อยู่ตามคลองตามสีครับ เฮ้ยบ่แม่นตามคลองตามคลองจอกตามคลองน้ำครับ พากันเฮ็ด ปลูกข้าวปลูกผักปลูกมีขายครับแต่ก่อน รับจ้างรับบาย ครับ ที่บ่อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนคือยังก้อนใหญ่ๆคือยังบ้านใหญ่ๆเพิ่นเนาะ อันนี้ก็บ้านใหญ่กันครับเนี่ยบ่แม่นบ้านน้อยเด้บ้าน กุดคงคานะครับ ของบ้านชอช้างที่เป็นคุ้มของจอก อืม มองนี้ นี่นี่นี่ มองต้อนานี่ที่เป็น โค้งปราบเซียนนะ ทางเขาบ้านชอช้าง สิบสองล้อพอดีครับ เดี๋ยวพาชมกันครับ ตรงนี้นะ ไปกันต่อครับ นี่โค้งเนี่ย โค้งสามแยกใหญ่ นี่แหละ ชี้ไปเรื่อยๆครับ จากนี้ไปอันนี้เป็นทาง เลาะคลองครับอันนี้คือคลองจอก คลองจอกครับคลองจอก อันนี้คือเป็นทางเข้าไปในบ้านเพิ่นครับเนี่ยผมบ่เคยเข้าไปเชีย ทางนี้บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ ว่าบ้านเพิ่นไปจังไหนมาจังไหนแต่ว่า บ้านหัวหน้าสร้างเลี้ยวมานี้ เลี้ยวมาน้ำ สระบ้านเพิ่นเนี่ย นี่แหละ เบิ่งทางครับ หาเรือโหดครับ เพราะว่า ทาง มันเป็นทางน้ำท่วมเนาะพี่น้อง นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่รับน้ำ เบิ่งดูล่ะ คอนกรีตเบีย เบิ่งดู แอบบ่ได้ละไปโดดอะต้องแล่นกลางอย่างเดียวครับรถใหญ่ บ่ได้เกิดจากการสัญจรไปมาเลยครับพี่น้องเกิดจาก สภาวะ ของน้ำท่วมเนาะ ถ้าย้ำน้ำมาครับน้ำน้ำหลากนี่เต็มเลยนะครับเนี่ยบริเวณเนี่ย ยังว่าละคนเขา เลือกเกิดบ่ได้เลือกบ่องอยู่ก็ยากครับเพราะว่าไปหาซื้อเขาก็มันก็หลายบาท นี่แหละเรามีอะไรเขาก็เฮ็ดไปครับ ตามมีตามเกิดเขา นี่นี่ สะพานข้ามไปอีก โหดคักครับ เป็นทาง ที่ที่ ให้รถใหญ่รถหนักครับสัญจรไปได้ไปมาได้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังครับคนขับก็ต้อง เสียนคือกัน เบิ้งมองนี้ครับ มองนี้ยังโหดนะ โหดครับ เกิดจากการสไลด์ครับสไลด์ลงไปแล้วพอละ เห็นบ่ได้เอาอัน หินเนี่ยยังมาห้องไว้ครับ มันไดสไลด์ลงคลองครับก็ได้มีการซ่อมแซมแล้วครับ แต่ว่าก็โอ้ลงไหลแล้วนะ บีแล้วนะ ครับเห็นบ่เนี่ยนี่นี่นี่ โอ้มันนี่เที่ยวได้หรือต่อไปเนี่ยมึงเนี่ยต่อหน้าเนี่ย มันหนึ่งลงไปแล้วมันยุบแล้วนะ รถหนักครับสิบสองล้อครับเบิ้งพาเบิ้ง นี่ไหม บีลงหลายด้วยนะ อันนั้นขึ้นสันอันนั้นคือห่วยครับ โอ้บีแล้วครับบีแล้วครับเราเห็นบ่ อันตรายมากครับพี่น้อง อ๋อ แต่เขาก็ ต้องใส่เส้นทางนี้คือเก่า สัญจรเส้นทางนี้คือเก่าครับเพราะว่า เส้นทางที่ผมพามาเมื่อวานนี่นะครับมันออกบ่ได้ครับพี่น้อง มันต้องมาทางนี้เพราะว่าทางนี้มันเป็น ทางกว้างกว่านะครับการเลี้ยวรถสิบสองล้อมันนี่เลี้ยวได้ง่ายกว่าครับ นี่ มานี่ครับนี่ฮอดแล้วนะสำนักงานชอช้างมิวสิกนะครับนะ ถึงแล้วนะหลังคาสีฟ้านะ ครับ ทางคอนกรีต ฟังห่วยนี่เบิ่งดูครับเบิ่งดูครับ ยุบหลายเอาเด้เนี่ย สีกลงไปหลายแล้วครับ แตกหลาย ครับ แต่รถหน่อยเขาลงเหยียบบางนี่มันก็ยัง แข็งแงงครับ นี่อันนี้คืออีกหนึ่งเส้นทางครับเข้าสำนักงานชอช้างมิวสิก ถึงแล้วครับสำนักงานชอช้างมิวสิกบริษัทช้างออดิโอซิสเต็มครับ งานเห็นดากรถเขาแล้ว เห็นดากรถชอช้าง เห็นดากรถ แหกมัน ครับ รีวิว ทางเข้าบ้านสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้องที่มา บ้านชอช้างก็มาได้สองทิศสองทางเด้อ มาหาเยี่ยมยามทำข้าวกัน ปลูกต้นไม้ต้นไรพวกละ เตรียมการเตรียมงาน คลิปนี้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมทางเข้าบ้านครับ ของสำนักงานชอช้างมิวสิกเมืองชัยภูมิบริษัทช้างออดิโอซิสเต็มครับ ท้ายคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเขาสุขๆมันๆครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับไปทำพาบอกได้ให้เกาสวัสดีครับ